นะญาติโยม พอเราไม่ระวังเราหลงมันเกิดกิเลสเป็นกิเลสเลย ตาเห็นรูปรูปสวย กิเลสเกิด จมูกได้กลิ่นกลิ่นหอม กิเลสเกิดอีกแล้ว รับประทานอาหารอร่อย รสอร่อย กิเลสเกิดอีกแล้ว ญาติโยมเห็นไหมถ้าเราดูโดยละเอียดแล้วนะกิเลสสะสมตลอดเวลาเลยทุกวันทุกวันถ้าเราไม่ระวังนะ สุดท้ายสำคัญที่ตรงนี้ญาติโยมเมื่อเรารู้ ก็ขอให้เราตระหนักว่าหน้าที่ของเราจริงๆสูงสุดก็คือต้องขัดเกลาจิตกิเลสสจิตตปริโยทัปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เราเอาอะไรขัดญาติโยม ใช้อะไรขัด สติญาติโยม มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกเมื่อ เราจึงรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายว่า มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราจึงไม่หลงญาติโยมเสียงก็สักแต่ว่าเป็นเสียงรูปก็สักแต่ว่าเป็นรูป ไม่มีรูปสวยรูปงามไม่ได้มีเสียงไพเราะ เพราะทั้งรูปและเสียงต่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นเอง นี่คือ กฎสำคัญอย่างมากสำหรับชีวิตของพวกเราที่พระองค์ท่าน สอนท่านประทานให้กับชีวิตของเราเราถือเป็นผู้โชคดี เมื่อเราไม่หลง นะ ตาเห็นรูปก็ปล่อยวาง หูได้ยินเสียงก็ปล่อยวาง เห็นรูปรู้รูปไหมรู้ แต่ก็ไม่หลง ได้ยินเสียงรู้เสียงไหมรู้แต่ก็ไม่หลง แต่ที่เราจะไม่หลงได้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีสตินั่นเองญาติโยมนะ เรามีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมรู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็ปล่อยวางตาเห็นรูปก็ปล่อยวางไม่ต้องไปฟุ้งซ่านไม่ต้องไปคิดต่อไม่ต้องไปเอามาเก็บในใจ เพราะถ้าหลงเมื่อไหร่ก็ตามนะหัวใจเราจะต้องมีภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันคือกิเลสที่จะเข้าไปสะสมอยู่นี่แหละ จนกระทั่งบางทีเราอาจจะถูกบางคนว่าโอ้กิเลสหนานะฮะ ก็เตือนตัวเองนะเตือนตัวเองนะมองให้เห็นตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติ ตามที่พระองค์ท่านสอน ถ้าเราไม่มีสติไม่รู้ตัวทั่วพร้อมไม่รู้แจ้งเห็นจริง สิ่งที่เราจะไม่รู้อีกอย่างนึงก็คือไม่รู้ว่าอะไรบุญอะไรบาป แต่ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้ว่าอันนี้บุญอันนี้บาป อะไรเป็นบาปเราก็จะหักห้ามใจได้นี่คือกฎข้อแรกที่พระองค์ท่านสอน การไม่ทำบาปทั้งปวง แต่ถ้าคนไม่รู้อะไรบาปบุญคุณโทษเลยเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองได้ก็จะทำไปตามอำนาจของกิเลสที่ตัวเองมีดังนี้ญาติโยม ลูกก็ฆ่าพ่อแม่ได้ ภรรยาก็จ้างคนมาฆ่าสามีได้ สามีมีภรรยาอยู่แล้วก็ไปแต่งงานใหม่ได้ ทั้งที่ยังไม่หย่ากัน ข่าวนี้กำลังดังมากเลย หลวงพ่อก็นั่งนึกเห็นแล้วก็ นึกเห็นใจนะ นี่แหละพอคนหลงถูกกิเลสครอบงำนี่แหละอำนาจของกิเลสญาติโยม เราทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ทำในสิ่งที่ เดือดร้อน คนอื่น เดือดร้อนแก่ตนเองในภายหลังหลวงพ่อก็เห็นใจและเข้าใจนี่แหละ แต่คนเหล่านี้เขาก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่ขณะนี้นะ แต่ถ้าเราเข้าใจที่พระองค์ท่านสอนและปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำ เรื่องพวกนี้เราก็จะไม่เกิดนะ เพราะเราก็จะไม่หลงไปในรูป รสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย ก็จะมองเห็นสรรพสิ่งทั้งหลาย ตามความเป็นจริงมากขึ้นก็คือ มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ต้องไป สะสมเอาไว้นะไม่ต้องไปสะสมกิเลสกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นนิวรณ์กลางกั้นไม่ให้เราบรรลุสภาวะธรรมที่เป็นกุศลทั้งหลายเห็นไหมญาติโยม นิวรณ์ห้า นี่คือศัตรูสำคัญอุปสรรคสำคัญสุดเลยในการปฏิบัติธรรม สวดมนต์ก็ ฟุ้งซ่านนั่งสมาธิก็ฟุ้งซ่าน หงุดหงิดเบื่อหน่ายท้อแท้ลังเลสงสัย ซัดสายไปอย่างนี้แหละมันเกิดขึ้นจาก สภาวะที่จิตถูกครอบงำโดยกิเลส ดังนั้นจิต จึงต้อง เป็นไปโดยอำนาจของกิเลสอยู่เสมอ กิเลสก็เป็นเครื่อง ชักจูงบ้างผลักดันบ้าง ให้เราไปทำในสิ่งที่ เป็นบาป เป็นบาป แต่หลวงพ่อจึงอยากจะฝากเนี่ยเรื่องที่พระองค์ท่านสอนถ้าเราจับหลัก ง่ายๆนะ ไม่ใช่ง่ายหรอกก็ยากเหมือนกันเราจะจับได้นะ โดยเพราะเรื่องของความเป็นอนัตตาญาติโยมมองสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีตัวตนที่แท้จริงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตอนแรกๆอาจจะยากหน่อยนะ มันทำบ่อยๆแล้ว ก็ปล่อยวาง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  อย่าไปยึดติดถือมั่นว่ามันมีอัตตาตัวตนที่แท้จริงเงิน200 ล้านเอาไปได้ไหม ไม่ได้นะ แต่บุญที่เราทำวันนี้เนี่ยกับครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ ได้ไหม นี่แหละของจริงได้ แต่ เป็นอริยทรัพย์ติดตัวเราไปนะ ท้ายที่สุดนี้ก็คงควรแก่เวลาแล้วนะพระสงฆ์ท่านก็ ใกล้จะเสร็จภัตกิจแล้วหลวงพ่อก็ขอย้ำเตือนนะญาติโยม อยากยิ้มเหมือนหลวงพ่อก็ ไปทำดู มองทุกอย่างให้รู้เท่าทันมันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงหรอก เพราะเดี๋ยวนี้คนมีอัตตามากมีทิฏฐิมากมีมานะมาก แล้วญาติโยมอย่าไปดูถ่ายทอดสภานะ เดี๋ยวติดนิสัยพวก นักการเมืองมา บางคนนี่หลวงพ่อยังงงๆอยู่เป็นสสได้ยังไงนะ เพราะเขาให้เขาส่งเรื่องให้หลวงพ่อดูคนพูดแบบนี้เป็นยังไง หลวงพ่อก็บอก เป็นกรรมของเขาลูกนะ ญาติโยม อัตตาตัวตนเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ ถ้าเราหลงไปยึดติดมันแล้วเนี่ยนะ มันก็จะยุ่งยาก มีตัวตนของเราของเขาเรื่องเราเรื่องเขาพวกเราพวกเขาพรรคเราพรรคเขาเห็นไหมญาติโยม ก็ ทำให้เราต้องยุ่งยากวุ่นวายบางที เวลาชีวิตที่ผ่านไปเนี่ยมัน เสียเวลาเปล่า พุทธองค์ท่านสอนเรานะว่าอย่าปล่อยให้เวลาล่วงเปล่าประโยชน์เลย นะ ท่านทั้งหลายจงเห็นเนี่ย สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา แต่สุดท้ายสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอนัตตา ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงเราก็อยู่อย่างเงี้ยเวียนว่ายตายเกิด กันอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าหากว่าเราปรารถนาที่จะ พ้น มีความสุขที่แท้จริงก็คือพระนิพพานเนี่ยก็ต้องปฏิบัติญาติโยมปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านสอน เรามีเส้นทาง หรือมีวิธีที่ปฏิบัติที่พระองค์ท่านทรง ประทานให้พวกเราแล้วก็คือมรรคแปดนะ เราสวดไปกันเมื่อสักพักใหญ่ๆเนี่ยนะทุกข้อเลยถ้าพิจารณาตามไปก็ได้ประโยชน์มาก แต่ถ้าใครยังไม่ค่อยจะสันทัดก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะ หลวงพ่อก็ขอฝากอันนี้เป็นเหมือนกับ ของขวัญเลยแหละให้กับพวกเรานะ ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกเมื่อเพื่อไม่เราหลงไปในสภาวะธรรมทั้งหลายถ้าเราหลงไปเมื่อไหร่มันเกิดอะไรอัตตาตัวตน ที่มันมีรูปสวยมีเสียงเพราะมี กลิ่นหอมมีรสชาติอร่อยอร่อยก็เพราะนี่แหละเรา ขาดสติก็หลงพอหลงปุ๊บเกิดกิเลสกิเลสปุ๊บก็ไปสะสมในใจพอกพูนกิเลสพอกพูน ภารกิจสำคัญสูงสุดของชีวิตเราจึงต้อง ขัดเกลากิเลสนะ สจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ก็คือให้ บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสนะญาติโยมนะ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาเราง่ายๆก็คือให้ขัดเกลาจิตใจ อย่าให้กิเลสมันหนานักนะค่อยๆขัดไปเพราะถ้าหากว่ามันเยอะมันก็จะมืดดำหม่นหมอง กิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นนิวรณ์ เป็นบริโภคเครื่องกังวลใจ ดังนั้นถ้าหากว่าอยากจิตใจสงบสะอาดสว่างเยือกเย็น ก็ ต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอญาติโยม พอมันหลุดไปก็พยายามเตือนตัวเอง อย่าเตือนอย่างเดียวตำหนิตัวเองด้วยนะ หรือว่าลงโทษตัวเองบ้างก็ดีนะ เมื่อสติมันหลุดไปก็ลงโทษตัวเองบ้างนะ ให้มองเห็นว่านี่แหละ จิตใจของเราที่มันถูกครอบงำในกิเลสบางทีมันทำให้เราหลงไปโดยที่บางทีก็ ไปไกลแล้วเนาะกว่าจะกลับมาได้บางทีก็ ยุ่งยากเหมือนกัน แต่พวกเราโชคดีนะที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่ หลวงพ่อขอชมนะว่าดีนะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อเคยพูดนะบอกว่าอยากให้มีที่อย่างนี้เยอะๆนะ แต่ที่สำคัญก็คือจะอยู่ได้ก็ต้อง พวกเราก็ต้องช่วยกันเอื้อเฟื้อกับสถานที่แห่งนี้ด้วย วันนี้เรามามากนะ หลวงพ่อมาหลายต่อหลายครั้งรู้สึกว่าวันนี้พวกเราเหมือนกับ อยากได้บุญกันมากเพื่อเอาไปป้องกันโควิดนะ ท่านจะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับความจริงว่าท่านมีบุญหรือไม่ แต่ บุญนำสุขมาให้บุญนำพาเราไปในที่ปลอดภัย เพราะโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทุกข์ทั้งหลาย ขจัดได้ด้วยบุญ ทั้งนั้นเลยนะ วันนี้เราก็มาเอาบุญเต็มที่นะก็ขอให้เป็นอานิสงส์ที่ ป้องกันทุกคนให้พ้นจากภัยของโควิด โดยทั่วกัน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลประทานพร ด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชน โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญ